สวัสดี ค่ะ
In three kilometers, take the exit on the left.
อ้าว เสียง จี พี เอส มันเข้ามา วันนี้เราจะไปโรงแรมชาเทรียมนะคะริเวอร์ไซด์ที่อยู่ริมแม่น้ำเนอะตอนนี้อยู่ถนนราชพฤกษ์แล้ว รถโล่งมากเลยวันนี้สงสัย เพราะว่าน้ำมันแพง คนไม่ออกมากันเลย แล้วก็วันนี้ร้อนมาก ร้อนจริงๆ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ
เนี่ยตัดสิน
ใช่ใช่ตากสินเขาให้เช็คอินได้บ่ายสองเนอะวันนี้มาเร็วหน่อยก็คือมาจากบ้านแม่เลยเนาะที่พุทธมณฑลสายสองก็จะแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปข้ามสะพานกรุงเทพไม่ข้ามสะพานตากสินเพราะว่ารถติดมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ด้วย
อืม
เรามาถึงแล้วจ้า
แม่ทำไมชัดได้มีเซเว่นด้วยอ่ะ
ครับ มี
เอออยู่ติดกับโรงเรียนนานาชาติโชสเบอรี่เลยทุกคน เนี่ย ด้านข้างนี่คือโรงเรียนนานาชาติโชส มีสตาร์บัค ไปทีนี้เช็คอินตรงไหน อ๋อ ตรงนี้เลย นี่ไง นี่ไง ที่หมุนหมุนเนี่ย ใช่ปะ
ก็น่าจะใช่
เขาไม่ให้จอดแล้วแล้วต้องเอาของลงตรงไหนหรอ
งงนะจริงๆน่าจะเอาไปตรง
อืม ก็งงอยู่เหมือนกันอะ
ใช่
มาถึงแล้วแต่กำลังงงๆอยู่ว่าไม่มีพนักงาน <laughs> ไม่มี bellboy
นี่ไงข้างในนู้น
ใช่ใช่พี่รปภเขาเอา พี่รปภเขาเอาของมาใส่ให้ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอเนาะใช่ปะ มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้คนแบบคึกคักมาก คนเยอะมากๆทุกคน ต้องรอก่อน ต้องรอคิวเช็คอินนะ คนเยอะมาก คนเยอะมากทุกคน เยอะมากๆ แล้วก็เขาเอาบัตรประชาชนไปนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้มีคิวเนอะก็คือเอาบัตรประชาชนไปจองคิวก่อนนะคะ วันเสาร์ด้วยแหละ แต่ไม่คิดว่าโรงแรมจะแบบคลึกครื้นคึกคักขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เช็คอินกี่โมงนะคะ เป็นไง ได้ห้องชั้นไหน
สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ไม่รู้ชั้นอะไรสามสิบสามสิบเอ็ดหรือเปล่ามันดูสูงกัน
เนี่ยให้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 พี่เบลเขาไป
นี่นี่ถือไปด้วยปกติต้องใช้ตืดๆอะไรด้วย
อันนี้ไม่ต้องใช้ใช่ไหม
ใช้ใช้
ใช้เหรอ
ใช้ที่เขาอาจจะใช้ได้เห็นเมื่อกี้เขาบอกว่า ใช้
ได้ ถึงแล้ว
หนึ่งชุด
อ่ะเรามารีวิวห้องนะคะ จะบอกว่าห้องกว้างมาก กว้างแบบ น่ามันน่าจะเป็น resident มาก่อนหรือเปล่านะคะ ก็คือกว้างอะ่ะเหมือนกับเป็นอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดเบาๆหน่อย พอเปิดประตูห้องเข้ามาก็จะเจอนี่เลย เห็นไหมเด็กดีมากกำลังใส่รองเท้านะคะ เป็นตู้ใส่รองเท้าเนื้อะอยู่ทางขวามือเลยนะคะ เราได้ห้องชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ เนาะ ไปอ่ะปิดประตูครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปรีวิวต่ออ้าวห้องแล้วอ่ะแล้วรีวิวอะไรต่อ
พ่อมีห้องเตะเท้าด้วย
อืม
มีห้องเตะเท้าด้วยมานี่นี่ไงเตะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เตะเท้า เตะเท้าอยู่นี่พ่อ
<laughs> พอเข้ามาก็จะมีนี่เลย
อ๋อเราต้อง
มีเตาแก๊สด้วยนะคะ
เท้าอยู่นี่
โอเค
แล้วก็มี เหมือนเดิมเนาะ เป็นชา โอ้ย ได้เป็นทวายนิ่งใช่ไหมเนี่ย ใช่ไม่ใช่พิกวิก แต่ก็โอเค โอ้ย เก็บเอาไปกินที่บ้านได้เลยชากาแฟเนาะ
เจอไว้เจอปูได้ด้วย ฉันนี่ พ่อฉันนี่
อะไร อ้าวโทรศัพท์มา
ฉันนี่ค่ะพ่อ
อ่ะ อยู่ดีก็มีโทรศัพท์มา
สวัสดีครับ
ฉันนี่
ไหนสเน็ก
ครับ ครับผม
ใช่เหรอลูก
ครับผม ครับ ครับ
ไหนเปิดม่านสิครับ
ครับผมครับครับ
ว้าว
แต่เป็นชอบแอบนะเหมือนนั้นดี
เออสิ โอ้ย
ถ้าชีแต่เป็นคนนะพ่อเป็นคนแอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นุ่นสอนใช่พ่อแอบ้เลย
โอ ยเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวค่อยออกไปดูเนาะ
กินนมจิตรลดาก่อน
นุ่น
สวยมากเลย
สอง
แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นเอเชียทีคนะคะ ตรงนี้เนาะ
ห้า
เดี๋ยวค่อยออกไปตอนนี้ร้อนมาก อ่ะ แล้วก็เตียงนะคะ
แปด
เป็นเตียงใหญ่นะพอสมควรนะ
เก้าสิบเอ็ด สิบสอง
หกฟุตนะคะ
สิบสามสิบสี่
แล้วก็จะมีโซฟา
ห้า
ให้หนึ่งตัวตรงนี้น่าจะคิดนอนตรงนี้ได้เลย
หก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้าสิบทำแอบมัน
แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้ให้อีก
สั่งทำแอบมันนะ
แล้วก็โทรทัศน์ใหญ่มาก
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับปิดไทยแม่โป้ง
แล้วก็มีน้ำเปล่า แล้วก็ที่ของที่นี่นะคะ ที่แบบดีมากๆเลยก็คือฟรีมินิบาร์ให้ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นของเป็นแบบลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่มีอะไร แล้วก็
ตู้เย็นเนี่ย
ตู้เย็นล่ะ นั่นน่ะสิ ไปดูตู้เย็นสิ
ไม่มีเหรอ นี่ไงตู้เย็น
นี่ถังขยะ เอาออกมาไหม
อีกนี่
อ๋อ นี่มีซิงค์ล้างจงล้างจาน
นี่
อ๋อ มีที่มีเตา มีไมโครเวฟ โห ดีมากเลยอ่ะ เออ พูดถึงไมโครเวฟ แม่ลืมเวฟข้าวโพดให้ยายเลย อันนี้คือตู้เย็น โห ตู้เย็นใหญ่มาก โซดาแล้วก็กินได้เหรอพ่อ
ก็ทั้งหมดในตู้เย็นเลยเพราะว่า
ทั้งหมดในตู้เย็นพี่เขาให้หมดเลยว้า
เพราะว่าเป็นของ Hungry Hub อะเป็นแพ็กเกจ
ว
ก็มีของคีอันหนึ่ง
ว้าวมากทุกคน
น้ำมะพร้าว
อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะ ที่เราได้ฟรีทุกอย่าง เพราะว่าเราจองโปรของ Hungry Hub มานะคะ ในราคา สองพั พันห้าร้อยบาทใช่ไหม
ประมาณนั้นแต่เราเที่ยวด้วยกันอยู่
ประมาณ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไงนี่ไงที่พ่อคิดเขาจองผ่านโปร Hungry Hub มาเนอะ
มีช้อนมีช้อน นี่มีช้อนมีช้อนด้วยมาดูมาดู
แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ด
นี่
วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะคะราคาสองพันเก้าร้อย
มีช้อนมีช้อนด้วย
แม่รู้แล้วแม่เดี๋ยวคุยกับพ่อคุยกับพ่อ
แปดสิบ เนอะเป็นซีฟู้ดแล้วก็ มินิบาร์แบบไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ให้หมดเลย แล้วก็เป็นห้องพักนะคะ นี่ สองคนเลย
ไปโยนไปเสียที่กัน
เนี่ยเราได้หมดนี่เลยนะคะ ก็คือคุ้มมากๆอยู่ที่ประมาณ สองพัน
มีมี
สองพันห้าร้อย นะคะ
แม่มาดูมีช้อนมีช้อนด้วยช้อน
อืม
ช้อนช้อน
อืม
มีแค่นั้น
น่ะ อ๋อโอเค ใส่ให้เหมือนเดิมครับ อาบน้ำเฉยเลย ใช่เปล่า มีอ่างอาบน้ำแล้วก็นี่ แยกเป็นส่วนเปียก
มีแก้วน้ำด้วย
อ่ะเดี๋ยวแตกวางไว้ โอเค
มีแม่ไส้ด้วย
โอ้ดีมากเลยไหนแม่ไม่เห็น อ๋อมีแมสให้อีก โอ้โห สุดยอดไปเลยเนาะ เอาไปโชว์พ่อดิ
อ้าวมีแมสด้วยเหรอ อืมเอามาเลยเอามาเลย
แล้วก็มีแก้วน้ำด้วย
เอาแค่อย่าไปพึ่งไปโดน
แล้วก็นี่นะคะ อ่างอาบน้ำใหญ่มาก
แล้วก็มีนี่ด้วย
บอกแม่ก็มีน้ำสี่ขวด
แล้วก็
มีน้ำสี่
ชักโครกไม่มีสายฉีดชำระนะคะ ที่นี่ไม่มีเนาะ
เอาวะ นี่อะไรเอามาจากไหนนี่เอามาจากไหน
แล้วก็ นอกนั้นก็
แล้วก็มีกระดาษด้วย
เหมือนเดิมสบู่
เด็กดื้อเป็นคนหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่มีเด็กดื้อ
ลืมรีวิวตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้า อ่า อันนี้ไม่ต้องดึงออกมา อันนี้เราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ วางไว้ก่อน
มีโชว์ผ้าให้ด้วย
อันนี้มันเป็นบาธโรบลูกเอาไว้แบบเออไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ แล้วก็มีไม้แขวนเชือก
เขาก็มีให้ แล้วก็มีร่มให้นะคะ
แล้วก็มีนี่
วางไว้ ไอ้นี่ที่ขัดที่ปัดรองเท้า แล้วก็มี slipper ใช่ไหมที่คีดใส่อยู่ที่แม่ใส่อยู่ โอเค มีเตารีดให้ อันนี้ครบ แล้วก็เมื่อกี้เขามีแมสให้ด้วยนะคะ พร้อมกับเจลแอลกอฮอล์ที่เขาแถมมาให้เนอะ โอเค แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีเจลแอลกอฮอล์ให้นะคะ โปรนี้คุ้มมากเลยอ่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าเออ
นี่นี่
วางไว้ครับ
ขึ้นราคาแล้วนะ
อ๋อ พ่อคิดบอกโปรขึ้นราคาแล้ว
นี่คือเจลแอลกอฮอล์นะ
เหมือนมีอะไรติดที่มือเมื่อกี้เหมือนจิ้งจกเหรอ นี่เรือโรงแรมรามาดา
ไหน
คีดอันตราย
เนี่ยเหรอ
ใช่ นี่ อันนี้เรือโรงแรมรามาดา โอ้โห นี่นี่มัน โอ้ดูสนามฟุตบอลของโรงเรียนโชสเบอรี่ดิ โอ้โห อันนี้ อันนี้โรงเรียนโชสเบอรี่นะคะ นานาชาติ สุดยอดไปเลยอ่ะ อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
นี่ค่ะว่ายน้ำ
ใช่โหตอนนี้แดดกำลังแรงมากเลยค่ะ ทางขวามือนี่ก็คือเห็นไอคอนสยามแล้วก็เห็นสะพานตากสินอยู่ลิบๆนะคะ ร้อนไปเข้าไปอันตรายด้วย อันนี้เราอยู่สูงมากเลยอะอยู่ชั้นสามสิบเอ็ด คิดบอกว่าจะเล่นซ่อนแอบนะคะ ก็นับเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย ไปดูซิอยู่ไหนนะเนี่ย ไม่เห็นเลย อยู่ใต้เตียงหรือเปล่านะ อยู่ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า <laughs> โอ้ย จะมาแอบอะไรอย่างนี้ก็เห็นหมดสิ
จะไปก็พ่อ
อ่ะไปหาเลยพ่อแอบแล้ว พ่อเขาแอบแล้ว อยู่ไหนเร็ว
ทำไมเป็นซอมบี้
ซอมบี้ ซอมบี้คืออะไร
ตอนดินบอก
รู้จักเหรอ ไหนพ่ออยู่ไหน เฮ้ย พ่ออยู่ไหนอะ
ว้ายอยู่ในตู้เสื้อผ้า
<laughs> พ่ออยู่ตู้เสื้อผ้า
ให้พ่อเป็นคนนะแม่แต่ชีตาแอร์
เราไปเดินดูรอบๆโรงแรมดีกว่าไหม ไป
ให้พ่อทนนะ
ไปเรียนดูกันได้แล้วไปเที่ยวเดี๋ยวกินนมก่อนไหม
อันนี้ออกมาชั้นหกนะคะ มาดูสระว่ายน้ำกันเนาะ ไป อ๋อ นี่ค่ะ โห ลมแรง ว้าว สวย นี่มีสระเด็กๆด้วย สระบัว ลมแรง นี่ไงสระเด็ก ไม่มีคนเล่นเลย นี่อันนี้สระเด็กนะคะ ลมด้วยไม่มีคนเล่นเลย ใช่เนี่ย
คิดเดินไป
ได้สอนท่านเรียนจาก
นี่นี่ อันนู้นนะ
อืมบรรยากาศดีนะ
เนี้ย
ใช่บรรยากาศดี
โรงเรียนนานาชาติที่ด้วย
โอ้แต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่อะสายยาวอ่ะ เดินมาข้างหลังบาร์นะคะ ก็จะมี play ground เนาะ เล็กๆ มีเป็นสไลเดอร์เล็กๆ คิดวิ่งไปละ จริงๆ ถ้าเอาสกูตเตอร์มาเล่นก็ได้นะเนี่ย เพราะว่ามันกว้างมากเลยอ่ะ มันยาว เอาสกูตเตอร์มาก็ได้
ได้
เจอของชอบ
เขาชอบอันนี้เขาไปปกติเขาชอบแต่
เจอของ ชอบเหรอ
ตายแล้ว โอ้โหเนี่ย ไปเองนะ
ไปไหนอ่ะ
<laughs> สนุกสนุกชอบอร่อยอ้าย ตัวลอยนะเดี๋ยวคนคนกระแทกเจ็บ
เราจะสอนเส้นเลย
<laughs> คิดหาทางเล่นคนเดียว <laughs> เล่นคนเดียวจนได้ สนุก ของเล่นเขาก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะเนี่ย ดีมากเลยอะ สปงสปริงดีดี มันก็เลยสนุกไง ไปลงไปดูชั้นหนึ่งกันได้แล้วว่าชั้นหนึ่งมีอะไร ไปดูห้องอาหารริมแม่น้ำที่เย็นนี้เราจะมากินบุฟเฟ่บาร์บีคิวกันดีกว่า มันชื่ออะไร ไม่ไม่ใช่บุฟเฟ่บาร์บีคิว เป็น seafood dinner เออ เป็น seafood dinner แม่ก็ติดแต่บาร์บีคิวบาร์บีคิว
จะไปดูท่านเล่นเนี่ย
เขามีลดราคาอะไรไหมอะแบบ happy hour อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เอออันนี้น่ากิน อ่ะ อันนี้เป็นห้องอาหาร
คะ
เบเกอรี่เขาไม่เย็น
เช้า แล้วก็ตอนเย็น
น่าจะถ่ายเข้าไป
นี่
อืม ก็คือเราจะได้นั่งข้างในถูกปะ
ข้างในแต่เป็น
อ๋อนี่ไง River Bar
เขาบอกว่าติดกระจก
อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวเราจะไปท่าเรือกัน อืม อืม โอ้โห ตรงนี้กว้างดีเนาะ ว้าว พนักงานเตรียมวางจานวางผ้าแล้วอะ ก็ต้องจัดแล้วอะเนาะ
อืมรถไฟฟ้ามาอีกแล้ว
นี่ เนี่ยถ้าได้กินริมแม่น้ำมาดีมากเลย พอไม่ได้โทรจอง
นี่ถามเขาว่า ย้ายได้ไหม
ฮะ
ก็เดี๋ยวถามเขาได้ว่าย้ายได้แต่ดูแล้วคนน่าจะเยอะ
มาถามอะไรตอนนี้ ดูดิ ตรงนี้บรรยากาศดีดี คิดระวังนะ ยืนเฉยๆ โอเค
เรือจอดอยู่ตรงนู้น
นี่นู่นไปสะพานตากสินทางนู้นเนาะ
เขียน ชัดๆด้วย
ไอคอนสยาม
นี่มันเรือไฟฟ้านี่นาใช่ไหมเรือไฟฟ้ามาที่ เออธรรมดาที่
นี่อันนี้เป็นเรือที่ไปสะพานตากสินนะคะ บริการฟรี
ไม่ค่ะ
ใช
อืม่ นะอย่าหยิบของใส่กระเป๋า
ถ้าเสาร์อาทิตย์ทุกๆชั่วโมง วันธรรมดาทุกๆ เอ่อ สิบห้านาทีเนาะ
ช่วงเช้าสิบห้านาทีช่วงเช้ากับเย็นช่วงกลางวันหนึ่งชั่วโมง
เออ
ถึงไม่ได้ครับ
โอ้ นี่เรือโรงแรมชาเทรียมเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าออกทุกชั่วโมงเนาะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์
ไม่ถูกแอร์เหรอแม่
ไปสะพานตากสินจากท่าสะพานตากสิน
เรือธรรมดา
แล้วมีกระจกไหมพ่อ
ก็ รอเรือไปไอคอนสยามฟรีได้อีก
ไม่มี
แล้วมีแอร์ไหมพ่อ
ไม่มีแอร์ แป๊บเดียวลูก ไฟฟ้ามาอีกแล้ว มาเป็นเมื่อก่อนนะก็มีเรือไปเอเชียทีคด้วย
นี่เหรอ
อืมนี่เอเชียทีคเขา ให้คน คิด เป็นเรือธรรมดา
เอ๊ะเอาจ้ะ
มากินมินิบาร์ฟรีกันค่ะ อันนี้เป็นเลมอนโซดานะคะ คิดกินน้ำมะพร้าวไปแล้วเรียบร้อย ยี่ห้อ ไอ ยู Coco เมื่อกี้แม่คิดชิมไปแล้วล่ะ แต่ว่า เหมือน มันก็ไม่ใช่มะพร้าวแบบมะพร้าวมะพร้าวเนอะ ก็มะพร้าวนิดนึง เทใส่แก้วให้คิด อืม ชื่นใจไหมครับ อืม คอยยังชั่วเมื่อกี้ไปเดินเล่นสำรวจมานะคะ ก็เมื่อกี้ไปเดินสำรวจมาเนอะชั้นหกเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีสนามเด็กเล่นเล็กๆ play ground ให้เด็กๆได้เล่นนะคะ
กดไปอีกที
โอเคได้รอแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ลงไปที่ชั้นหนึ่งไปดูห้องอาหารที่เราจะกิน เป็นดินเนอร์อาหารทะเลซีฟู้ดนะคะ เย็นนี้เนาะที่ได้จากโปร Hungry Hub นะคะ เห็นพ่อคิดบอกว่าโปร Hungry Hub อะค่ะ ตอนนี้ขึ้นราคาแล้วนะคะ ไม่ใช่ราคาที่เราแบบได้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูกันเนาะว่าตอนนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่แต่เราว่าคุ้มมากเลยนะคะ ราคาเนี้ย